มันตั้งคณะกรรมการมากี่ชุดแล้วก็ไม่เห็นมีผลสอบเหี้ยอะไรมาเลยใช่ไหม ใช่ไหม อายุตั้งคณะกรรมการมากี่ชุดแล้วตั้งแต่มันเข้ามาเนี่ยแล้วไอ้ผลการสอบมันมีอะไรที่มันมีผลประชาชนว่านี่มึงสอบไปถึงไหนเนี่ยมึงตั้งกรรมการไม่รู้กี่ชุดแล้วกรรมการชุดนั้นชุดนี้แล้วมึงถึงไหนแล้วมึงช่วยเอาผลการตั้งกรรมการมึงให้กูดูดิว่า ไอ้ที่มึงตั้งมาเนี่ยประชุมกันเนี่ยเสียเบี้ยประชุมไปมามหาศาลเนี่ยแล้วตอนนี้ผลการทำงานพวกมึงเป็นยังไงกันบ้างเอามาให้กูดูหน่อยวันนี้รัฐมนตรีกระทรวงต่างๆคุณตั้งไปเลยต้องมี KPI เว้ย รู้จักไหม KPI คืออะไร ไม่รู้อีกไอ้สัตว์ เขกบาลไอ้สัตว์รู้ไหม KPI แปลว่าอะไร ไอ้โง่ไอ้แม่เย็ดโง่นัก คนทำงานมันต้องมี KPI วัดใช่ไหมครับกระทรวงนี้ได้เงินไป 5,000 ล้านอะไรคือเป้าหมาย ถนนกี่เส้น วัดกี่หลัง โรงเรียนกี่แห่ง ใช่ไหม นากี่แปลงต้องวัดผลได้สิครับ นี่จ่ายเงินไปแม่งไม่มีเลยไอ้เหี้ยคนที่มา ลงเป็นนายกอบจไม่มีความรู้ส้นตีนเลยมีเงินมาก็ใช้แม่งชิบหายไปหมด แต่วัดผลส้นตีนอะไรไม่ได้นะงั้นวันนี้คนที่เข้ามาเป็นนายกอบจเฮ้ย ทุกคนต้องมี KPI นะ KPI คืออะไรครับพ่อตายไอ้สัตว์มึงจะมาเป็นผู้บริหารแต่มึงไม่รู้จัก KPI เย็ดแม่ ทุกคนนะมึงเป็นนายกอบจมึงมีงบประมาณให้ไปต่อปีเท่านั้นมึงก็ต้องสรุปทำ KPI วัดผลทุกรายเดือนไม่มีรู้ไม่รู้จักไอ้สัตว์ ไอ้หน้าส้นตีน มึงจะมาเป็นผู้บริหารมึงไม่รู้จัก KPI อย่างเงี้ยมันจะไม่แย่งกันเข้ามาละคนที่จะเข้ามาบริหารหนึ่งต้องมีแบบเลยว่าการประเมินผลเนี่ย KPI ไม่ใช่ KBI Key Performance Indicator KPI นะ ออกไประเบียบไปเลยว่าหน่วยงานราชการทุกหน่วยงานที่มีการใช้งบประมาณจะต้องส่ง KPI นายกอบจนายกอบต.ก็ต้องทำสรุปผลงานส่งทุกสิ้นปี เอาเงินหลวงไปทำอะไรต้องสรุปกลับมา ดูที่มันจะแย่งกันอีกไหม วันนี้นายกไม่รู้เหี้ยเลยสัตว์มันจ้างใครมาก็ได้มึงทำมึงไม่รู้มึงก็ต้องจ้างเขามาทำแล้วจะได้รู้ว่า อบต.นี้ได้งบประมาณแบบนี้แล้วมีผลงานอะไรมาบ้างไหนมาดูดิ สร้างถนนไม่กี่เส้น มึงต้องวัดผลให้ได้อ่ะ มึงต้องหาวิธีวัดผลมาด้วยเงินเนี่ย อะไรคือความคุ้มค่า ไม่งั้นจ่ายเงินงบประมาณไปสัตว์น้ำท่วมทุกปีอ้าวเหี้ยมึงเอาเงินไปต้องนี้แล้วมึงไหนบอกไปทำโครงการแก้น้ำท่วมมึงแก้ยังไงนังบอกนี่ ปีนี้น้ำไม่ท่วมเลยอ้าวโอเคมึงรอดไป ใช่ป่ะ วันนี้มันต้องมีวิธีการวัดผลแล้ววันนี้มีหน่วยงานราชการไม่เคยวัดผล นั้นต้องทำงานวัดผลเลยว่าหน่วยงานแต่หน่วยงานใช้งบประมาณแผ่นดินเท่าไหร่มีพนักงานกี่คน ใช่ไหมครับมีเงินเดือนเท่าไหร่บ้างก็รู้แล้วนี่อย่างน้อยก็เงินเดือนเท่านี้ละมีเยี่ยหน่วยอำเภอนี้มีพนักงานอยู่100 คน เงินเดือนเท่าไหร่ต่อปีเดือนเท่าไหร่รู้แล้วใช่ไหมงั้นเงินงบประมาณที่ให้มาหนึ่งกับคนละ แล้วมึงทำเหี้ยอะไรกันบ้างคุณบอกคุณขายลาบยังรู้เรื่อง KPI ใช่ไหม คนขายลาบนี่รู้แล้วว่าคนขายลาบก็รู้นะว่า KPI คืออะไรถ้าคุณไม่รู้คุณจะซื้อของมาเตรียมถูกไหม คนขายก๋วยเตี๋ยวก็รู้ ว่า วันนี้กูจะซื้อก๋วยเตี๋ยวกูจะซื้อหมูกี่โล ใช่ไหมเฮ้ยวันนี้วันเสาร์กูต้องซื้อเยอะหน่อยไว้พรุ่งนี้วันอาทิตย์ นะวันนี้มันหยุดเดี๋ยวตลาดปิด ยังรู้เลยว่าจะต้องเตรียมเส้นหมี่กี่โลผักกี่โลใช่ไหมมะนาวกี่ลูกทำไมต้องรู้เพราะคนนี้เขารู้ไงว่าการจ่ายเงินเขาเนี่ยเขาซื้อของมาขายเนี่ย นี่แหละเขาเรียก KPI ถ้ามึงไม่มี KPI มึงจะรู้ได้ไงมึงจะสั่งก๋วยเตี๋ยวมากี่โลไอ้สัตว์แม่งขายไปไม่ทันอะไรบ่ายสองหมดละ ลูกค้ามาถึงร้าน3 โมงหมดแล้วค่ะแสดงว่ามึงควาย ทำไมมึงไม่วางแผนให้ขายจนถึงหมดที่5 โมงอ่ะ ใช่ไหม ถ้ามึงยังมีลูกค้าต่อมึงไม่ได้ทำอะไรเนี่ย แสดงว่ามึงอาจจะเตรียมผักน้อยลงไปเปล่า แม่งบ่ายสองหมดแล้วแสดงมึงบริหารสต็อกผิดพลาดแล้ว งั้นคนขายลาบขายส้มตำก็รู้กูต้องสต็อกมะละกอกี่ลูก แต่วันนี้ข้าราชการแม่งไม่รู้เลยว่ามึงเอาเงินไปเนี่ยทุกเดือนมึงเอาไปทำส้นตีนอะไรมั่ง KPI นะ ชื่อเต็ม Key นะครับ KEY Key Performance PERFORMANCE นะ Indicator ก็ INDICATOR นะครับ Key Performance Indicator นะเป็นดัชนีชี้วัด นะครับ ส่วนใหญ่ก็ต้องมีตัวเปรียบเทียบ ถ้าทำแบบนี้ทุกปี ปีแรกที่เริ่มทำอาจจะไม่มีข้อมูลอะไรก็ตั้งเป็นตุ๊กตาก็ว่า นะครับ เขาเรียกว่าเป็นบัตเจต นะว่า เงินเดือน เอานี้ มีงานอะไรที่ต้องทำบ้าง งานด้านซ่อมบำรุง งานลงทุนเพิ่มขยายกิจการ นะครับเราก็ต้องทำแล้วก็ปีนี้ใช้ไปเท่าไหร่ใช้เงินไปเท่าไหร่ได้ผลประโยชน์อะไรมาบ้าง เหมือนบริษัทยอดขายนะครับมีสินค้า A B C D ตอนนี้ปีแรกที่เริ่มทำ KPI ใช่ไหมครับ เราจะเริ่มทำ KPI เราก็ เอาเลยโปรแกรม Excel เลยใช่ไหมมกรา นะครับ สินค้าที่เราจะขายมีอะไรบ้าง ส้มตำ แล้วก็ น้ำตกลาบ เนื้อย่างข้าวเหนียว มาทำตารางกันแล้วก็ ประมาณการนะครับเรียกว่าบัตเจ็ตแล้วกันครับ วันเดือนแรกนี่ประมาณการว่ากูจะน่าจะขายส้มตำไปสัก500จาน ลาบ300ข้าวเหนียว1,000นะเสร็จปุ๊บอันนี้คือประมาณการเพราะเรายังไม่รู้นี่ใช่ไหม อ้าว ครบสิ้นเดือนแล้วมาดูดิว่าไอ้สัตว์ตั้งไว้500ได้เท่าไหร่อาจจะได้800เว้ย ใช่ไหม ลาบน้ำตกเราบอกไว้ว่าจะได้300แม่งได้แค่200งั้นเราประมาณการผิดแล้วเราจะเริ่มรู้แล้วว่า วันนี้นะลูกค้าเราเนี่ยแม่งนิยมแดกส้มตำอันดับหนึ่ง คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของสินค้าที่ขายในร้าน ใช่ไหมข้าวเหนียวเนี่ยโอ้โหแม่งทุกคนต้องแดกข้าวเหนียวหมดนั้นทุกคนสั่งข้าวเหนียวข้าวเหนียวขายได้ 2,000 ชาม ส้มตำขายได้1,000น้ำตกนี่คนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่เสือร้องไห้ ขายดีข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ย่างได้ดีเราจะรู้ว่ากี่จานกี่จานเราก็ต้องทำเป็นหน่วยวัดมาใช่ไหมว่าก็ต้มตำ100 จานอะไรก็ว่าใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บเราก็ประมาณการเสร็จเราผิดแล้วเราก็เลยไปปรับเดือนหน้าแล้วเว้ย เดือนหน้าเนี่ยเราประมาณการละเอียดเดือนนี้แล้ว มกราเนี่ยมันมีทำงาน30 วันเว้ยกูขายส้มตำได้ต้อง1,000 จานเนี่ย กุมภามันจะได้เท่าไหร่วะ เวลามันเหลือ28 วันเว้ยติดตรุษจีนเลย น่าจะ เอา700 ชามแล้วกันประมาณการว่า700ใช่ไหม น้ำตกแล้วดูเวลาขายจริงหน่อยก็จะได้มีการเปรียบเทียบเลยว่าไอ้ที่เราประมาณการไว้เนี่ยมันก็จะฝึกให้เราแม่นขึ้น อ้าวเสร็จปุ๊บ พอปีต่อมาเนี่ย เราจะมีกราฟแท่งหนึ่งขึ้นมายอดขายปีที่แล้วในแต่ละเดือนเนี่ยส้มตำเท่าไหร่เท่าไหร่ ใช่ไหมตอนนี้เราจะมีของเก่าที่เป็นของจริง ประมาณการปีนี้ นะของจริงปีที่แล้วประมาณการปีนี้ แล้วก็ของจริงปีนี้เนี่ยจะมีกราฟ3แท่งนะ จะเห็นว่าปีนี้ประมาณขายไป1,000 จาน ปีนี้เราบอกเราจะให้โต 20% แสดงว่าเราต้องขายส้มตำได้เท่าไหร่ 1,200 ชามต่อเดือนใช่ไหม แล้วทำจริง โอ้แม่งอาจจะ เศรษฐกิจดีไว้แม่ง100 1,500 1,500ไปเลยหรือว่า แม่งหนืดแล้วเกินไว้ อาจจะเหลือแค่ 1,100 ชามโตมาแค่ 10% หรือว่าเฮ้ยยอดตกไว้แม่งมีโควิดมาพอดีเหลือ800นี่เราจะเริ่มมองภาพออกนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือวิธีการที่สร้างคนเป็นนักบริหาร นี่นายกอบจ.เขาบอกไม่รู้เลยว่าอะไร KPI คืออะไรเย็ดมากแล้วมึงเป็นเอานายกได้ไงวะเนี่ยไอสัตว์แล้วมึงจะบริหารงบประมาณที่ถูกต้องหรือเปล่า ใช่ไหม สิ่งเหล่านี้มันต้องออกมาเป็นระเบียบเลยนะว่าคนจะมาเป็นผู้บริหารมึงจะต้องมีการวัดผล คุณลุงมาครับประยุทธ์จะลาออกจากนายกไม่มีทางคนคนนี้ไม่มีทางลาออกครับ เขาจะอยู่จนนั่งตายคาเก้าอี้ครับเขาจะต้องกอดเก้าอี้จนแน่นมากครับ จะต้องใช้พลังอย่างมากมายมหาศาลที่จะเอาเขาออกจากเก้าอี้ได้ครับนั่น มีคนบอกไม่เก่งเศรษฐศาสตร์ไม่อันนี้ไม่ได้เก่งเศรษฐศาสตร์เลยนะครับ สิ่งที่ผมพูดนี่ไม่ได้เศรษฐศาสตร์เลยนะมันเป็นแค่เทคนิค เป็นวิธีการทางด้านบริหารธุรกิจเท่านั้นเอง ยากเหรอ ไม่ยากหรอก นี่ผมให้แนวทางการบริหารคุณเอาที่ผมพูดนี่ไปใช้กับธุรกิจคุณได้เลยเนี่ย ใช่ไหม คุณก็จดด้วยมือ วางแผนปีแล้วเดือนนี้ กูขายได้ขนาดนี้วันนี้มกราปีนี้กูเท่าไหร่วะ ประมาณการควรจะได้เท่าไหร่และของจริงเท่าไหร่ แล้วไอ้ตัวที่เป็นประมาณการเนี่ย มันก็เป็นตัวเลขปลอมที่เราสมมุติขึ้นมาเราตั้งขึ้นมาจากอะไร จากประสบการณ์จากปีที่แล้ว ใช่ไหมครับเอามาเป็นข้อมูล แล้วก็มาประมาณการเพื่อเราจะได้สต็อกสินค้าถูกเนี่ย ว่ากูควรจะสั่งมะละกอกี่ลูก แล้ววันนี้เราก็จะประชาชนก็จะเริ่ม เลิกกราบไหว้ศาลพระภูมิ เลิกกราบไหว้ทอไม้ส้นตีนอะไรของไอ้ลุงพลนั่นน่ะ ไปกราบทำเหี้ยอะไรเอาเวลามานั่งบริหารงานตัวเองดีกว่าไหมชีวิตตัวเองดีกว่ามาวางแผนการทำมาหาแดกดีไหม วันๆไม่มีเหี้ยอะไรนั่งเฝ้าข่าวลุงพลส้นตีน สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้มีอะไรยากนี่ผมก็คุณก็แค่ว่าคุณจะขายอ่ะ วันนี้คุณขายแล้วเนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายอยู่แบบคุณทำร้านขายอาหารอีสานเนี่ย นะ คุณก็มีดิ ถึงเวลาไปจดออเดอร์มาเนี่ย เอาอะไรเอาส้มตำปูสามปลาร้าสามนั้นเราไม่ต้องแยกมากเขาเป็นส้มตำราคาเท่ากันก็ถือว่านับเป็นหนึ่งจานหมดตำปูปลาร้าก็นับไปเลยรวมยอดเลยอ่ะปปูหนึ่งปลาร้าหนึ่งตำไทยหนึ่งราคาเท่ากันก็โอเคนะวันนี้โต๊ะนี้3 จานคืนนี้โต๊ะนั้นอีก5ก็รวมยอดต่อคืนมาก็รวมก็ใส่บัญชีไว้ใช่ไหม ถึงเวลาก็ กรอก ใส่ลงตาราง Excel อะไรใช่ไหมก็ใช้มือก็ได้เอา กระดาษตีตารางเรานี่ขายเท่าไหร่อะไรแล้วก็รวมยอดต่อวันใช่ไหม ก็เอาบิลเนี่ยลูกค้าจดมาเนี่ยถึงเวลาสิ้น จบร้านก็ดูให้กูขายอะไรได้บ้างมานั่งดูดิ จดออเดอร์มามีนี่นี่ส้มตำอันนี้น้ำตกอันนี้ลาบนี่ข้าวเหนียวอันนี้เบียร์อันนี้เหล้าอันนี้น้ำแข็งโซดาจะรู้หมดเลยว่าเฮ้ยแต่ละวันกูขายอะไรบ้าง สนุกจะตาย แล้วเราก็จะเริ่มสนุกละโอ้โหเมื่อวานนั่งดูเอ้ยเมื่อวานแม่เว้ยร้านกูนี่แม่งส้มตำขายดีเว้ย ใช่ไหม น้ำอัดลมขายดีเว้ย น้ำสิงขายดีเว้ย แล้วก็มาดูโอ้โหร้านเรารายได้มาจากส้มตำเท่าไหร่ ผมบอกมึงถามร้านขายทำลาบขายอะไรขายได้วันพันกว่าบาท วันพันกว่าบาทใช่ไหม มาดูดิว่า ส้มตำแม่ง500เดี๋ยวร้องไห้ขายได้20 บาทไอสัตว์ย่างหมดไฟไปต้องไม่เท่าไหร่ได้20 บาทหมดเมนูนี้เอาตีนเขี่ยทิ้งไปเลยไม่ต้องขายแม่งหรอกเสียเวลาใช่ไหมเราก็ดูจากเลยว่าเมนูเรามันตอนแรกมีสัก10 อย่างเนี่ย บางทีเฮ้ยไม่จำเป็นต้องมี10 เมนูก็ได้นะ มีปลาดุกย่างไงแม่งขายไม่ได้เลยเดือนนึงจะขายได้ตัวเดียวเนี่ย เมนูนี้ไปไกลส้นตีนเลย เอาทิ้ง เมนู10 เมนูอาจจะเหลือแค่5เอง แล้วเป็น5เมนูที่แม่งโอ้โห ขายดีมาก top hit เลยอย่าไปโลภ แล้วในบางคนเนี่ยโอ้โหเมนูกูดูไอสัตว์มึงผมไปดูร้านเนี่ยไอสัตว์ร้านนี้แม่งเจ๊ง ผมไปนั่งกินร้านอาหารนะร้านอาหารไหนที่แม่งเมนูเยอะๆนะร้านนี้แม่งเจ๊ง เพราะมึงเยอะเกินไปมึงจะสต็อกยังไงไหวอะ ใช่ไหม คุณดูร้านอาหารฝรั่งเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่เมนูเมนูไหนที่ขายไม่ดีมันตัดทิ้ง แต่ร้านอาหารไทยมันโอ้โหเมนูแม่งประเภทแกงป่าประเภทแกงอ่อมประเภทแกงส้มประเภทไอ้เหี้ยเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ ปวดกระบาล ดังนั้นถ้ามึงลองมาทำดูดีๆนะผมอยู่อเมริกานะมีร้านไทยอ่ะเหมือนกันเมนูนี้ตัดทิ้งผมยังไม่ตั้งแต่กูเปิดร้านมานะ กูยังไม่เคย take order เมนูนี้เลยเอาออกไปเถอะเกะกะ พอวันดีวันหนึ่งผมมีโอกาสได้ทำเมนูใหม่ให้ร้านพอดีผมเอาคอมพิวเตอร์มานะทำออกแบบเมนูใช่ไหม บอกพี่อันนี้ออกไปเถอะแม่งไม่เคยขายเลยเกะกะเปลืองเนื้อที่เอาเมนูเราจะได้หลายหน้าเหลือสักแค่หน้าคู่ก็พอแล้วอันนี้เมนูนี่ก็เอาออกนะผมได้สามารถรื้อเมนูบางเมนูทิ้งไปเลยนะ ใส่ไปเยอะแยะหมดไม่มีประโยชน์อะไร เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเราทำแบบนี้เราจะเริ่มรู้ว่าเมนูอันไหนเราขายดี เมนูไหนแม่งใส่ไว้ไม่เคยมีคนสั่งไม่ต้องสต็อกของไว้นั้นด้วยแล้วไม่ต้องเสียอารมณ์ด้วยลูกค้าคนจดออเดอร์ก็ไม่ต้องเสียเวลาเปิดมามีเมนูขนาดนี้ เนี่ยเรื่องความรู้พื้นฐานนั้นไม่ต้องจบอะไรหรอกครับ เป็นความรู้พื้นฐานนะครับพวกเราก็ทำได้แล้วคุณจะเริ่มสนุกกับการทำงานนะ ตกเย็นมาเอาเฮ้ยจบงานปิดร้านมาแทนที่จะเอาเวลาไปกินเหล้าไปแทงบอลดูมวยก็มานั่งดูด้วยวันนี้ขายส้มตำไปกี่จานอะไรนะแล้ววันหนึ่งก็มาหัดคำนวณว่า วันนี้เราซื้อ ส้มตำเนี่ย นะเราขายได้เนี่ยเราซื้ออะไรมาบ้าง ซื้อมะละกอ กี่โล ใช่ไหมเรามาคำนวณดูว่า ไอ้นี่ใช้ทำมะละกอไว้อะไรกำไรดีวะเฮ้ยเมนูแม่งกำไรไม่ดีเลยแม่งอย่าไปขายอย่าไปเชียร์ขายนะคุณจะรู้อีกนะใช่ไหมเพราะคุณรู้นี่ว่าคุณขายได้วันเท่าไหร่แล้วคุณขายอะไรบ้าง พอคุณรู้คุณยอดขายคุณก็ไปดูว่าต้นทุนคุณมาจากตรงไหนบ้าง วันหนึ่งคุณออกไปจ่ายตลาดเนี่ย คุณซื้ออะไรมาบ้าง แล้วบางเมนูคุณเฮ้ยอย่าไปทำแม่งยิ่งทำยิ่งเจ๊ง เมนูส้นตีนนี่อย่าไปขายแม่งเลยใช่ไหม เห็นไหม เนี่ยมันก็จะเริ่มเก่งขึ้นฉลาดขึ้นนี่เราสร้างนักบริหารเกิดขึ้นแต่รัฐบาลมันเคยใช่ไหมครับโปรแกรมช่วยผมว่าเดี๋ยวนี้ก็มีนะโปรแกรมร้านอาหารเยอะแยะหมดกรอกไปเลยว่าใส่ นะครับมะละกอ1ลูกน้ำหนักกี่กิโลเนี่ย ทำส้มตำได้กี่จานเนี่ยเราใส่ไปเลย ใช่ไหม แล้วเราคำนวณต้นทุนเล่นๆโอ้กดปุ๊บจบร้านนี่รู้เลยว่าต้นทุนเท่าไหร่กำไรกี่บาทรู้ทันทีเลยใช่ไหมคุณจะรู้เลยวันนี้คุณขายไปเท่าไหร่เนี่ยคุณช้อปปิ้งทุกวันทุกวันเนี่ย คุณรู้ว่าต้นทุนคุณเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ ค่าน้ำเท่าไหร่ค่าไฟเท่าไหร่เหลือเศษเท่าไหร่ฝากแบงค์เท่าไหร่ให้กิ๊กเท่าไหร่ <laughs> นะ นี่สนุกจะตายห่า นั้นร้านทุกร้านก็ทำบัญชีได้เป็นบัญชีแบบง่ายๆด้วยแต่นี้หลายคนก็ขายไปวันๆเช้ามันก็ไปออกไปช้อปปิ้งก็นึกเอา มะละกอ10 ลูก บางทีแม่งเหลือเหี่ยวคาตู้เย็นก็มีใช่ไหมผักชีเอามาเยอะเกินหรือเปล่า ก็กะกะกะมาใช่ไหมบางทีเอาสูญเสียอย่างไรจากการเหี่ยวอยู่ในตู้เย็นก็มีใช่ไหมเราก็ต้องเริ่มฝึกการคำนวณเราก็จะบริหารต้นทุนได้ดีขึ้นกำไรก็สูงขึ้น สต็อกสินค้าก็น้อยลง ลดงานซ้ำซ้อนเมนูบางเมนูไม่มีความจำเป็น เวลา take order ก็ง่ายด้วยแม่งคนมาซื้อเนี่ยแม่งมีเมนูไม่กี่เมนูนั่งอ่านจะได้เฮียอ่านไม่จบสักทีแม่งไอ้คนรอจบก็ อันนี้ดีไหมถามอันนี้เป็นยังไงอันนี้เป็นสัตว์จะแดกเลยมึง <laughs> ลูกค้ารออีกหลายโต๊ะใช่ไหมครับ นี่แล้วเราทำแบบนี้เราก็จะลดงานลงมาถึงก็อะไรครับดูเมนู10 รายการส้มตำ1ไทย1ปู1น้ำตก1ลาบหมู1จบไปละแต่มันไม่เมนูยาวไอสัตว์อ่านอยู่เนี่ย3 รอบไม่ได้ take order ทีเสียเวลาใช่ไหมนี่เราก็บริหารต้นทุนได้ แต่ สิ่งเหล่านี้นะ คนไทยไม่ค่อยชอบทำใช่ไหม แต่คนจีนเขาคิดละเอียดยิบเลยนะ แล้วการศึกษาบ้านเราก็ไม่ค่อยสอนเรื่องพวกนี้เลยนะ สอนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เรื่องบางเรื่องแม่งสอนไปปัญญาอ่อน